สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พาน้องไคโตะนะคะ ไปเทศกาลอูบ้งนะคะ เป็นเทศกาลถ้าบ้านเราก็จะเป็นสงดูกนะคะ สงดูกทางประเพณีญี่ปุ่นนะคะ ก็บางบริษัทก็จะได้หยุดบางบริษัทก็ไม่หยุดนะคะ แต่สำหรับบริษัทของสามีนะคะ หยุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะก็เราจะไปไหว้ ปู่กับย่านะคะ ไปไหว้ปู่กับย่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะไปโอฮาก้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโอฮาก้านะคะ เป็นธาตุใส่ใส่ดูกนะคะเนาะน้องไคโตะเป็นยังไงลูกอุ้ยดีใจได้เดินทาง น้องไคโตะได้เดินทางนะคะ เอฟ ซี ค่ะพูดแล้วแล้วดีใจหลายแต่ก่อนออกจากบ้านนะคะ น้องไคโตะร้องไห้นะคะ ตอนนี้สามีก็กำลังไปซื้อของนะคะ ไปซื้อของฝากคุณลุงนะคะ ก็ สามีก็จะมีพี่ชายหนึ่งคนนะคะ ร่วมท้องก็วันนี้นะคะ ก็รอสามีอยู่นะคะ แกไปซื้อของซื้อของฝากแล้วก็ซื้อของที่จะไปไหว้นะคะ ไปไหว้ ปู่กับย่านะคะไคโตะเป็นยังไงลูก เฮ้ ได้ขี่รถ <laughs> น้องไคโตะได้ขี่รถแล้วดีใจนะคะน้องไคโตะได้ขี่รถดีใจไหมลูก อาจารย์ อุเรชิเดสกะอู โยดาเรเปตาเปตะ อืมน้ำลาย น้ำลายยืดเลยนะคะ น้องไคโตะตอนนี้ก็รอป๊าป๊าอยู่นะคะ เอฟ ซี ขาเดี๋ยววันนี้ก็ มาทำคลิปนะคะ ให้ดูนิดนึงนะคะอายะก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ เป็นครั้งแรกที่จะ ได้ไปดูนะคะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวส่องป๊าป๊านิดนึงป๊าป๊ามาแล้ว มาแล้วใครเอ่ยเนี่ย ป๊าป๊าของน้องไคโตะอากาศร้อนนะคะ ป๊าป๊ากิมาชิตะ ฮะ
もう花がそんなに種類がなかった。
อ๋อโซ ป๊าป๊าบอกว่าไม่ค่อยมีดอกไม้นะคะ เพราะว่าคนเขาซื้อไปเยอะแล้วนะคะ มีนิดเดียวนะคะ ดอกไม้ไม่ไม่ค่อยมีหลากหลายเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่มีนะคะ ดูอากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อากาศร้อนอากาศร้อนปวดใส่หมวกแล้วหัวโลน <laughs> อายาโกนผมให้สามี หัวโลนไว้ไปแล้วเห็นตะดากบับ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  บับบับป๊าป๊าไปแล้วไคโตะ ป๊าไปแล้วครับ น้องไคโตะน้องไคโตะไปเดินทางเลย น้องไคโตะ ไคโตะเนี่ยนายเนาะ โห เอฟ ซี ค่ะ ดูข้าวล้มกันละนาวเลยนะคะ ตอนนี้แวะปั๊มนะคะ อาย่าก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ อันนั้นน่าจะเป็นโรงงานนะคะ ธนากะนะคะ ชื่อธนากะเนาะ น่าจะเป็นโรงงานนะคะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้โห หอมกลิ่นข้าวมากเลยนะคะ อาย่าอยู่แต่ในเมือง ไม่เคยได้เห็นวิถีแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห หอมมาก ข้าวออกรวงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ล้มนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็เกิดพายุนะคะ ใต้ฝุ่นมาเนาะ ก็ข้าวก็ล้มกันนะคะ โอ้โห ข้าวแบบงามมาก หอมมากค่ะ เอฟ ซี อุ้ย หอมมากๆเลยนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดู เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ โอ้ยได้ยินเสียงจิ้งหรีด เสียงเขียดร้องด้วย มีน้ำคลองด้วยนะคะ น้ำคลองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อือหือ ข้างทางมีทุ่งนาด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้โห ข้าวเขียวขจีเลยนะคะ บางอันก็เหลืองแล้วนะคะ ข้าวเป็นรวงแล้วนะคะ เอฟ ซี ทั้งสองข้างทางเลยนะคะ อือหือ เห็นแล้วนึกถึงเมืองไทยบ้านเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นแถบแถวบ้านนอกนะคะ บ้านของพี่ชาย อ่า สามีนะคะ จะอยู่แถวบ้านนอกนะคะ เขาก็จะทำนากัน อือหือ นะคะ <laughs> ติดไฟแดง ติดไฟแดง ส่วนน้องไคโตะ หลับปุ้ยปุ้ยไคโตะนี่ดู ปุ๊บปุ๊บ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นโอซาก้าแล้ว ตื่นเต้นนะคะ เอฟ ซี เป็นครั้งแรกที่อาย่ามานะคะ <laughs> เป็นครั้งแรกที่มานะคะ ครั้งแรก ครั้งแรกเลย ดูท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนา ถนนก็แคบมากๆเลยนะคะ รถสวนทางกัน อือหือ และข้าวงามมากๆ ดู ออกรวงแล้วนะคะ เอาผาดเอาผาด เรามาดูทะเลกันนะคะ พอดีมาไหว้อ่า หลุมศพนะคะ แต่ว่าอาย่าไม่ได้ไปเพราะว่ากลัวน้องไคโตะเอ่อ โดนยุงกัดนะคะ ก็เลยไม่ไป คราวนี้ป๊าป๊าก็เลยจะพามาดู อุมินะคะ อุมิภาษาญี่ปุ่นนะคะ ภาษาไทยทะเลค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทะเลทะเลว้าว ดูเอ้ยไคโตะฮอระมิเต ฮ่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พาน้องไคโตะมาดูทะเลค่ะเฮลโลไคโตะ ไคโตะครับ ป้าป้า พระเอกอยู่ท่ามกลางทะเลนะคะ นู่นอยู่ไกลๆนู่นนะคะ ดูดูดูซูมให้ดูพระเอกนะคะ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูพระเอกกัน <laughs> โอ้ มาทะเลทะเล สวยงามมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี คะ อุ้ยคู่หนุ่มบ่าวสาวเลิฟเลิฟ คู่หนุ่มบ่าวสาวนะคะ คู่หนุ่มบ่าวสาว เฮ้ย ปะเตอเขาคือสวีวีวิวนะคะ สวีวีวิวกัน สวยงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ฟ้าผู้บ่าว เอาผู้บ่าว น้องไคโตะ ด้วย ไหนมาดูผู้บ่าวคนนี้สินั่งทำสักมกอยู่ โอ้โหสดชื่นมากค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ป้าป้าไคโตะดักคุสเต ดูผู้บ่าวสองคนนะคะเขาอยู่กันเป็นคู่ๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะสดชื่นมากเลยนะคะทะเลอือหือ โอ้โหแบบว่าคลื่นซัดมาแต่ละที ไคโตะ โอ้ยเด้ไคโตะ ป้าดผู้บ่าวซ้ำหน่อย อันนั้นเขาอยู่กันเป็นคู่ๆนะคะอยู่เป็นคู่ๆเหมือนปลาตั้งโกเลยนะคะ สวยงามมากสดชื่นนะคะอยากให้ เอฟ ซี ได้มาสัมผัสนะคะอือหือสวย ดูดูดูอันฝั่งนู้นนะคะก็เจอพระเอก เอ็ม วี นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตะวันลับฟ้านะคะตะวันตะวันกำลังลับขอบฟ้า <sighs> สดชื่นนะคะตรงนี้เขาก็ให้นั่งดูวิวเฉยๆนะคะไม่ได้ให้ลงเล่นน้ำเนาะเพราะว่าก็เป็นเขตห่วงห้ามเขตอันตรายนะคะน้องไคโตะโดเดสกะ ไคโตะกุง ไคโตโย โอ้ยโอ้ย <laughs> 知らないのซูซูชิเนี่ย โอ้สดชื่นมากๆเลยนะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ไคโต ซูซูชิ เห็นไหม เอฟ ซี สวยงามมากๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะโอ้โห แบบว่าสุดยอด สุดยอดมากเลย อืม นั่นเด็กซูซูชิเนี่ย ป๊าป๊าบอกว่าเขาไม่ให้ลงเล่นตรงนี้นะคะเพราะว่ามัน อันตรายนะคะ เอฟ ซี ค่ะโอ้โห ดูคลื่นซัดมาแต่ละทีแบบ สุดยอดอ่ะ มันมองดูมันก็สวยงามนะคะ เอฟ ซี ค่ะแต่ว่า ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่ากลัวนะคะ <laughs> ถ้าเกิดตกลงไปนี่โอ้โห บลอดละค่ะพี่น้องเอ้ยบลอดนะคะ ไม่รอดนะคะไม่รอดนะ สวยงามน้องไคโตะ ไคโตะเน่ดูนะลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยป้าเจ้าคือนางสูตรบรรยากาศแถวว่า ไคโตะสวยชิโร่ ชิโร่ อีกะ ใครหรือกะ เออคนญี่ปุ่นเขาก็มาเป็นคู่ๆนะคะน้องไคโตะก็มาเป็นคู่ๆไป กลับบ้านกันเรา กลับบ้านเรารักรออยู่กลับบ้านเรารักรออยู่ 海見えないな。ตะวันลับฟ้าแล้วไคโตะกลับบ้านแล้วครับ ไปแต่ว่าไม่ได้ไปไหว้นะคะเพราะว่ากลัวยุงกัดน้องไคโตะ สองข้างทางมีแต่ข้าว ไคโตโดเดสกา <laughs> น้องไคโตะไป เดินทางนะคะวันนี้น้องไคโตะแบบว่าตื่นตาตื่นใจเห็น หลากหลายอย่างนะคะ